สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ xshot เกมเดิมเลยนะครับ มาคลิปนี้ผมมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ ก็จะใช้ปืนบอมหมูตัวแรงนี่แหละนะครับ มาเล่นยิงมัมมี่นะครับ ปืนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะครับ แต่ว่าไม่เล่นครับ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้จับปืนนี้นานแล้วนะครับ ก็ต้องแบบว่าเออเล่นให้เขาหน่อยนะครับ โอเค ว่าแต่มัมมี่ไปไหนแล้ว ตอนแรกก็ยังเห็นมีอยู่ เอ้าไอ้เหี้ยมีขึ้นมาหลุดมาตัวนึง โอเค ระวังอย่างเดียวก็คือระวังมัมมี่ลอยขึ้นมานะครับมันอันตรายมากๆ โอเค ก็พยายามดูด้านหลังไว้นะครับ มันจะมี มันจะมีลอยขึ้นมาสักตัว มาแน่นอนนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เห็น เชี่ย ผมตก ขึ้นไปใหม่ครับ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ ฟื้นมาแล้ว มาไหมด้านหลังเนี่ย แม่งอันตราย ชิบหายแล้ว ผมตก ช่วยเพื่อนก่อน ยิงช่วยเพื่อนก่อน ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ ก็โดนอยู่ ไอตัวด้านบน ไอตัวด้านล่างเมื่อกี้หายแล้วมั้ง ตายหาไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ด้านบนมาเหรอ ไม่มา ไม่มา ด้านล่างมาแทน ไปยัง ไปยัง หมดแล้วนะ มันจะมีบินขึ้นมาปะวะ เฮ้ย ตอนนี้ยัง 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 ตอนนี้ยังไม่มีครับ เฮ้ย แตก ตายห่าหมดยัง มาแล้ว มาแล้ว การเดียนมา การเดียนมาครับ โอ้โห การเดียนแม่งโดนนัดเดียวจอดเลยวะ เจี้ย เปลืองลูกจังวะ ขึ้นมาหน่อย ขอเน้นๆ เน้นๆก็ไม่เคยจะได้อะกูอะ ขึ้นมาแล้ว มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อย โอเค double kill ครับ กระสุนหมด ไอ้เหี้ย ขอหน่อยได้ไหม กูไปแล้ว ไปแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห แม่งเสือกอยู่ระยะประชิดด้วย กดคลิกขวาก็ก็โดนกูดิครับ มีไหมข้างในนี้ อ่า ไม่มีครับ อ่า เรียบร้อย ทำไมมัมมี่เถื่อนจังวะห้องนี้ นี่ขนาดห้องแบบว่าไม่โนเนี่ย โนตูดลายตึก <laughs> สงสัยเล่นตึกไม่ได้วะ ห้องมันโนตึกเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกัน งั้นก็ต้องหาที่เล่นครับ ไม่รู้ว่ามันโนอะไร เข้ามาไม่ได้อ่าน อยู่ท่อแล้วกัน ท่อก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ มา อยู่หลังคา ปึ๊บ เป็นปะ ไม่เป็น ไอ้เชี่ยนี้เป็น ไปเลย อย่ามายุ่งกับผม ไปเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว สะพานนี้มีมัมมี่ไหม ไม่มี โอเค ไม่มีก็ดี จะได้แบบว่าอยู่อย่างสบายใจ ฟาโล โอ้โห ฟาโล วิ่งมาไวมากเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงเกมผมมันดังเกินไปหรือเปล่าวะ ถ้าดังเกินไปก็บอกผมทีครับ ผมก็ไม่รู้ มีใครหรือเปล่าตรงนี้ มัมมี่มีหรือเปล่า ฮัลโหล ไม่น่ามีหรอกมั้ง ไปดีกว่า อย่าไปถามหามันเยอะเลย เดี๋ยวตาย ไปหาที่อยู่ดีกว่า เฮ้ย ร้องหนที่ไหนไม่รู้ ไปก่อน ใครตามมา โอเค คนด้วยกันเอง ด้านข้างมีไหมปกติด้านข้างมันจะมี ตอนนี้ไม่มีโอเค อยู่ไหนดีครับอยู่ไหนดี ยิงกับฟาโลโอ้โหนัดเดียวจอดเลยครับน่าจะโดนมาหนักครับ ยิงแม่งกันเลยครับมันจะบินไปไหนครับช่วงนี้แหละ ยิงแม่งเลยครับยิงช่วยเพื่อนก่อน โดนปะวะ กล่องกระสุน ขอละกัน ของใครก็ไม่รู้ผมขอ มีมัมมี่มาท่อปะวะไม่มีเรียบร้อยครับไอ้ซาด เรียบร้อย ยิงดักครับ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ตามมาปะวะ โอ้ยเหมือนได้ยินเสียงมัมมี่วะ มันขึ้นมาแน่ ไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นมาก็ดีแล้ว รอดตัวไป เฮ้ยตัวดูด แม่งมีตัวดูด motherfucker อือหือ แม่งเถื่อนอย่างวะเฮ้ย ยิงแม่งกันเลยครับ แตก ไม่แตกล่ะ มาเผื่อตึกเขาไม่ให้เล่นครับก็เล่นแม่งตรงนี้แหละ ใครต่อใครก็ไม่รู้แต่ไปหมดยิงช่วยเพื่อนก่อนละกันโอ้โหไอ้เหี้ยโดนฟาโลปาด เหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือสามคนสองคน แม่งไม่โนมี่วิ่งเร็วแล้วจะไปเอายังไงเนี่ย โอ้โหวิ่งไวมากสับแบบยิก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 เลยตีนตอนนี้ มันต้องมีตัวดูดอ่ะเรียบร้อยไม่ต้องละแม่งหันปืนมาเจอหน้ากูพอดี โอเคเหลืออีกแค่คนเดียวครับ เอ่อ อยู่ท่ออยู่ท่อโอเค เดี๋ยววิ่งไปท่อกันครับ จะรอดออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขึ้นไปขึ้นไปอ้าวหายไปไหนแล้ว น่าอยู่ข้างล่างโกดังนี่แหละ วิ่งตามหาเลยครับ ข้างในน่าจะเดือดกันอยู่ นี่ครับ ปึ๊บ ตบโอ้โหตบไม่ได้วะ ติดจังหวะที่แบบว่าตัวมันมันอัพล่างอ่ะ คือตัวมันจะค้างมันจะหยุดชะงักแบบว่า ตบไม่ได้เลย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บโอเคเกิดใหม่ได้ทำไมลูกกระสุนเพิ่มมาหนึ่งวะหนึ่งทับยี่สิบสี่ ปกติมันได้ยี่สิบสามไม่ใช่หรอ ไม่รู้อะช่างมันเถอะไม่รู้ได้ว่าได้มาจากไหน เอ่อ ไหนวะ ตึกไม่มีคนลนตัวเองไว้กับไฟวะ ไปก่อนแล้วกูไม่อยู่แล้ว ตึกมีใครเป็นไหมไม่มีโอเค ไม่ใช่ตึกดิสะพาน โอ้โหยิงกันโหดจังวะ ยิงกันโหดเกินโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่ามัมมี่แม่งเพื่อนใส่เซตไฟเฮ้ยยิงกูไหม จะยิงใส่กูไหมเฮ้ย เสียวนะเนี่ย เดี๋ยวรอเลยรอมัมมี่มาครับ มัมมี่แม่งตายเอาตายเอาเงี้ยด้านหลังแม่งต้องมีมานั่นไงกูว่าแล้ว กูเห็นเป้าครับเรียบร้อยครับขอแล้วกันอันนี้ ชิบหายแล้วแล้ว นัดกระสุนระเบิดกู หายเลย ลืมยิงแต่แรก แต่ก็ไม่เป็นไรครับอุ้ยเชี่ยวิ่งติดมัมมี่มีอยู่สามสี่ตัว เดี๋ยวดูตรงตึกนี้ข้างบนตึกมีคนเล่นไหม ข้างบนตึกก็มีคนเล่นตั้งเยอะตั้งแยะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเจอโศกนาฏกรรมครับ มัมมี่ลอยขึ้นมาตบ <laughs> ต้องเจอแน่นอนต้องเจอแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวผมวิ่งก่อน วิ่งหาที่ปลอดภัยก่อน เชี่ยใต้ตีนผมแม่งมีมัมมี่ว่ะ มันไม่น่าจะมาหรอกมาตรงเนี้ย งั้นก็เดี๋ยวเต้นตรงนี้แหละ มันจะวิ่งมาปะวะมัมมี่เนี่ย ก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบ เพื่อนยิงอะไรก็ไม่รู้ รอเลยครับรอเลยครับเฮ้ยมัมมี่แม่งลอยขึ้นบนตึกเมื่อกี้ แม่งร่วงลงไปละ ตายเอาตายเอาเลยวะ ลงไปดีปะวะไม่รู้จะลงไปไหน โอ้โหแม่งโดนจัด โดน triple kill ไปเลยเมื่อกี้ มีมัมมี่ไหมข้างบนไม่มีข้างล่างก็ไม่มี กลายเป็นว่าตอนนี้มัมมี่หายไปหมดเลยครับ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ไปก่อนหุย ฟาโล ฟาโลครับเออเพื่อน ยิงมันเลยยิงมันเลยอย่าตายก็พอโอเค ไปแล้วจ้าเอ้ยไปโดนตบตรงไหนวะ โดนตบซะเยอะเลย เอาไงดีวะ เอาไงดีเอาไงดี มันจะตามมานี่ปะวะเหลือสามสิบวิสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เฮ้ยมันดูดมันดูดใครก็ไม่รู้ยิงช่วยก่อน ยิงก่อนอือหือ ระเบิดแม่งโคตรแรงเมอร์คิวรี่ ยี่สิบวิไม่รู้จะรอดเปล่า กลัวโดนหลอยแค่นั้นแหละแต่ห้องนี้แม่งมีแต่บอมจีจี ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เนี่ยห้องนี้ เถื่อนๆกันทั้งนั้น ไปไหนหมดแล้ววะมัมมี่เนี่ย ตามหาสักพักกูโดนไอ้เหี้ย นี่ไงเจอแล้วนั่นไงถามหาปุ๊บกูตายปั๊บ ตบเอ้าโอ้โหวิ่งจูบกับ ปืนบอมเมื่อกี้ ตายเลย โอเคโอเคครับผมก็ขอเล่นวินนี้เป็นวินสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนจบคลิปนะครับโอเคห้องนี้แบบว่า เดือดๆเลยนะครับโดยเฉพาะปืนบอม จี จี นั่นเองนะครับคือแบบเดือดจริงแต่ละคนยิงดุๆกันทั้งนั้นครับ โอเค ข้างบนมีมัมมี่หรือเปล่าไม่มีโอเค ก็ไม่รู้โคตรแม่งครับว่าจะไปตายกันตรงไหนที่ไหนอะไรยังไง โอเคขอแค่ว่าด้านหลังแม่งไม่เกิดมาก็พอแล้วแต่เดาไม่ยากครับน่าน่าจะตึกน่าจะตึก น่าจะไปหาตายหักตรงตึกกัน แค่ระวังตัวไว้ก็พอแล้ว มัมมี่แม่งมาแน่ รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็แห่มา มาแล้วเอ้าไอ้เหี้ยวิ่งหนี ยิงช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหได้ด้วยว่ะ พระเจ้า เฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนอีก เฮ้ยปล่อยมาได้ไง หายหาไปแล้วไม่ต้องละ ต้องดูด้านหลังด้วยเมื่อกี้ด้านหน้าคือแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากไวจริง กระโดดอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้ ข้างหลังไม่มีนะ โอเคยิงอะไรกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันกระโดดหาอะไรเมื่อกี้ เหมือนจะเจอแล้วครับเหมือนจะเจอแล้วครับแตกแล้วครับผมมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งครับผม ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ปึ๊บยิงไปเลยด้านล่างมันมาแล้วครับ ยิงไปโอเคกระสุนไม่มี ไม่เป็นไร เฮ้ยตัวดูดตัวดูดอันตรายครับตัวดูด ยิงไป ยิงมันเลยครับตอนนี้ อืมซาดอือหือ ไม่ตายสักทีวะเฮ้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคมีดักกูปะเนี่ย ไม่น่ามีมั้งวิ ไม่มีก็เฮียแล้ว อืม มันตามมามันตามมาว่ะเฮีย เฮ้ยลงมาหาใครเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหเฮ้ย <laughs> ไม่น่ารีบเลยเฮีย หน้าก็มาหลังก็มีชิบหายจบเกมแล้วครับผมโอเคครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าครับ